จ้าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวนางก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วคือเก่าสาวนางมาเกี่ยวข้าวรับจ้างพ่อแม่พี่น้อง ไปอีกแล้วสาวนางก็ได้บ่ได้ถ่าย ได้สองสามมื้อหลายสาวนางก็บ่ได้เอาคลิปลงพ่อแม่พี่น้องสาวนางก็บ่ค่อยถ่ายมื้อนี้สาวนางก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าเลย ไปโอ้คนเต็มรถไถขี่รถไถไปพ่อแม่พี่น้อง ไปอีกคือเก่าสาวนางก็ได้บ่ได้เอาคลิปลงสองสามมื้อเพราะว่าสาวนางก็บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องแบบไปมาแล้วโอ้ยหันนี่แล้วก็เริ่มได้ถ่ายแบบเป็นคนผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ว่าเป็นจังไดมาจังไดมารับจ้างคือเก่าสาวนางก็ได้ นะสาวนางก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปชมไปติดตามไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องแดดเด้ โอ้ทางไปก็ได้ ขี่รถไถจักไปทางใดแหละพ่อแม่พี่น้องสาวนางกับบ่ฮู้เลย สาวนางกับบ่เคยมาทางนี้ก็ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มาเกี่ยวข้าวน้ำสาวนางเด้อ กล้องมันก็สิสั่นแน่ โอ้ เพราะว่าขี่รถไถมันก็สิสั่นไปน้ำแน่พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ได้ฮอด กำลัง ขี่ไปผูกกกไม้กกตอกธรรมชาติพ่อแม่พี่น้อง เป็นป่าธรรมชาตินี่ฮะ โอ้นี่นี่ เป็นป่าธรรมชาติ อ้าแดด ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโคกบ้านชาวนาง เออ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 สิตาย <laughs> กกไม้กกตอกกกจิกกกห่างกกมีเบิด พี่น้องสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งโคกไม้กกตอก ธรรมชาติเด้อบ้านชาวนาง มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง กำลัง จงให้หน้านะ มารับจ้างอีกแล้วชาวนางก็ไป ก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายๆมื้อช่องซัมมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องชาวนางก็มีแต่ไปก็ไป ก็บ่ได้อันนั้นมื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่า มารับจ้างเกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้อง อืม นางก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านั่นแหละเพราะว่าเจ้านางก็ไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเจ้านางก็บ่ค่อยถ่ายพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเจ้านางไปทางใดมาทางใดมาหาเกี่ยวข้าวรับจ้างคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้านางก็ได้พอได้จุนเจือครอบครัวแต่ละมื้อ อยู่กับลูกสาวล่าพอได้เงินให้เพิ่นไปโรงเรียนแต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละชีวิตประจำวันของชาวนางก็คือว่าไปหา รับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่ละมื้อกับพ่อชำนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง การหาเงินหาคำก็ได้เพราะว่าสาวนางบ่มีงานประจำเนาะก็ คือว่าเขาจ้างเกี่ยวข้าวก็คือไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างพ่อแม่พี่น้องสาวนางก็ได้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าบัดนี้
คุณเขาว่าของเฮาได้นี่ไปว่าของนายหอย
จักจักได้จังให้เนาะ บ่แม่นได้สิปลายให้เพราะว่า
มึงจะเอาเม็ดมันนี่แมว ตายอย่างบัดนี้
ดิ ยังอยู่อันนั้นพ่อแม่พี่น้อง อ้าทองพอดีได้สิปลายให้คนจะคน
นี่ยัง ไปไล่เบิ่ง
สาม สี่ห้าหกเจ็ด
จ้า
คนเจ็ดแปดคนพ่อแม่พี่น้อง
มาพี่น้องพี่น้องเอาเห็ดแนวมัน
คนแปดคนป้า เห็นแล้วขึ้นพักเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง
สิเอาเห็ดแนว
นางก็มาถ่ายป้าสิเอาเห็ดแนวสองห่วงอัน่นี้
แม นจะเอาเมื่อเห็ดแนว
ป้าสองห่วงเพิ่นสิเอามือเห็ดแนวพ่อแม่พี่น้อง
แนวนี่พี่น้องนี่
เพิ่นเห็นข้าวงาม
ข้าวงามเลยพี่น้อง
งามแห้งข้าวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโอ้ โห งามคักอัน งามแห้งพ่อแม่พี่น้อง ข้าวนี่ฮะ หน้าเพิ่นมันมันมันงามเด้ซะ ยังอีกขึ้นไปพุ่นแล้วก็ คือสิรอบแรงพ่อแม่พี่น้อง ลงมาต่อ นางกับบ่ได้ถ่ายคลิปหลายๆมื้อแล้วดอกเพราะว่าเจ้านางก็ถ้าแต่ไปรับจ้างแบบนี้ก็บ่ได้ค่อยถ่ายพ่อแม่พี่น้องมานี่ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่า ว่าเจ้านางไปทางใดมารับจ้างคือเก่าพ่อแม่พี่น้องคู่มื้อคู่มื้อ แม่พี่น้องเพิ่น
คือว่าเฮาเอามาอยู่คก
ตำ
เออ
ตำตำมังหุงอีกโอ้ยเจ๊กะเนาะโป๊ะโป๊ะ
สัตว์เปิด
ม่วนบ่พ่อแม่พี่น้องขึ้นมาพักเที่ยง นะ
จำแต่ยามนาเดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาเมื่อเลย
กินน้ำส้มน้ำแดงเพิ่นมาให้กินพ่อแม่พี่น้อง
เอาของหมู่ว่าว่าอยากได้คกนะยกออกมาแล้วเนาะ
ไล่ ไล่อีกเลย ไล่อีกเลยได้
เอาคกให้
อยากได้เด็กบัวไล่
กำลัง
มีแปงนวล
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องโอ้ลมพัดจวดจวด
เออเอาอยู่นะพอเห็นดอกมันใหญ่นี่
อืม
โอ้ยสิ
แปะซี่
แปะซี่ใส่หน่อยใส่หน่อยเด้อ
นี่ระบทงสิมือเฮือนทงสิใส่มือเฮือน
อันนี้คันบ่มีกัน
ขึ้นเราได้ขึ้นเราได้บ่จ้าเอ้ย
บ่ได้อึดได้ถงนะ
อืมอืม
เฮ้ยน้ำใส่เด้อ
อันนี้มันเหลือกว่า
เด้น้ำนี่จมไปอ้วน
น้ำล้างมือ มาเพิ่นไล่เดือดเด้อนี่เด้อ
เอาเอาเอาเลื่อนเลื่อนมาพี่ทีหลังมาหุ้ง
เพิ่นเอาน้ำเอาหยังเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่น
ยากและเอาตุกกับตุกอันเดียวนี้มา
โอ้ย
ตุกนั่นนี่ก็เย็นเอา โถลากก็ตุกน้ำเลย จักสิเฮ็ดอะไรแหละ <laughs> เอาโคกบ่แตกก็ไหม
ยังใส่คุกแตก
มี
ขาข้าว
เบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ปั่นเนาะเนาะ
ตำบักหุ่ง
กูลอยกูลอยกูลอยเอา
ปั่นกันเนี่ย
แน่เบิ่ง
แต่ปะไตสิแซ่บอยู่ดอก
โอ้ยอร่อยบ่ได้ว่า
ตำ
อยู่ให้อยู่หน้า
อ้าวคือใหญ่แต่อ้วนไวลีแน่วีแน่
มีในเขียวเลย จะเปียกจะเปียกแล้ว
ตัวใหญ่แท้
แซ่บแซ่บแซ่บ ของแซ่บมันแถมเลย นั่นพระเจ้าว่าของแถม
บ่ได้บ่คู่กับแมงวันบ่แซ่บนะ
ห้าเป็นห้า เสียเพิ่น
บัดชัก
หกหก หก
บัดชักเลยพี่โน
ก็อย่าละเรื่องของเรา เราให้พัวเราซัก ห้าหกโต
เออเออ
เชื่อสาม
เอา
ส่งสาม ตัวละ
เจ้าโทรถามเขาเด้ออันนั้นเด้อ
กำลัง
นาง
กำลังนั่นกัน
ถามไผ
เอาอัน ซอพันเด้
โอ
เออ
้
เพราะว่าเขามางไม้เราจะเก็บไม้ใส่สอบเจ้าหน่อยเขาควรไปทิมเราจะบ่ได้ไม้ขาย
ไม่พื้นบ่
เออไม้ฟืนเก็บขายให้
อยู่ใช่ไหมละวะ
อืมใส่โลด
เขา
เออ
เออแล้วเอากระสอบน้ำเพิ่นนี่ไปใส่
มันแห้งล้นนะ
อันนั้น
ปูหลายเลย
สอบอยู่แล้วสองหก
ต่ำโลดฮะ
เป็นบ่ถาม
แล้วว่าอยู่รักเสาหกเราจะได้กระสอบน้ำเพิ่นนี่
พอดีเลยฮะ หลายหลายไปเลยมัน
อยู่หน้าโรงงานยาสูบ
เขามั่งไม้มันสั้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 น
ก็บ่นัวอีกแหละ
อยู่หน้าโรงงานยาสูบมันมีซอย
เด้
พอแล้วมั้ง
ปราสาทเด้
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ซอยป้าซาน่ะ
มันหลายเลย
แล่นเข้าไปหน่อยหนึงน่ะ
พอดีบ้านนั่งเลย
โตโรงงานโรงงานยาสูบโลด
เออ
บ่แล้วก็
เออ
ซอยเบื้องเฮาเฮาเข้าสวรรค์นี่เบื้องซ้ายมือ
ต้องถามมันนั่น ถามเขาก่อนแล้วว่ามันมีหยังล่ะ
อยู่ใช่บ่อืมเขาว่ามีห้องแถวอยู่หั่นเด้
ยวกบาทนี่ <laughs> สั่งให้เขาหยวกตลอด <laughs> ได้สั่งตลอดทางนี้
ลุงเราไปเฮ็ดห้องแถวอยู่หั่น
แม่นไผอยู่หัน
อ้ายพอนั้น
อืม
อยู่แล้วสาวก
เพราะว่าเขามางเขามางแบบมางหยังแล้วมันฟืนมันลายหั่น
เฮ็ดให้อันคน
เออ
ตำหุงยามเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดโรงงานยาสูบเด้ไปเช่า
โอ้ยตาย
ป้าตรงน้ำไม่ตัวมใช่นี่อีก
พอบ่
เม็ดในดำแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
จะน้อยกระซุกแล้วเนาะ
อืมอยู่กันเนาะ
มันหลายเลย
ใกล้แล้วยามนี่แหละ
เราเก็บฟืนใส่กระสอบพันไว้แล้ว ผู้นั้นผู้นี้ใส่
สีไปเถอะใช้หนัง
บุกไป
หาได้สิ
กำลัง
หลังหลังนี่
นะ
กำลังเตรียมพ่อแม่พี่น้องกินข้าว พักเที่ยง
มามา
ได้แน่เบิดเนาะบ่มี
เฮือนเจนางเพิ่นอีกคือเก่าตอนนั้นไปเกี่ยวข้าวหวานตอนนี้เราไปเกี่ยวข้าวดำ
ไม่ได้ได้โทษนะคะว่า
ส่วน นิดหน่อยนิดหน่อยเข้ามาหนึ่งบ่
น้อยเออเอาผ้าหนึ่งเข้าให้
จะนางก็จะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
เอา
ว่าไปทางใดมาทางใดมาเกี่ยวข้าวรับจ้างคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เรา เริ่ม
เจ้านางก็ได้
เอามาได้ไหมเข้า
กับบริถ่ายกา
เบิ่งสิซีมึงก็ซีมือแซ่บแซ่บ
เหิงเลยอาซีมเบิ่งดูฮะ
ไปสิติ๊กมา
ซีมเบิ่งดูฮะ แซ่บบ่
เออ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มา
แซ่บ
พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
กินอาหารโลดข้าวกินลงน้ำหลัง
มา
ห้องหันห้องนี้
มากินข้าวน้ำกันกับสนางแซ่บแซ่บเด
มาเด้อ้ผู้ตำ
อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อแซ่บ
มาจะตำกินเบิดป้าขอได้มาเบิดเนาะ
ดำมาใหม่เนาะ
อยู่
น้อยก็จุ่มทางในแหละ
ยังเอาเขาอยู่ยังเอาเขาอยู่
เนาะแม่นนะ
มันก็จุ่มทางพี่
เอาอยู่ไทย ทำบ่ถึงจะให้เลยดิ
ฟังแล้วจังหวะ
เดี๋ยวให้และอยากบ่ถึงบ่ถึงจักเถื่อยื้อไปยื้อมา ลงตอนบ่ายพ่อแม่พี่น้องลงต่อ แต่มันมีลมอยู่นี่เข้าสิบเอ็ดยังบ่ชุก โอ้ หญ้านี่เนาะ หลายเฮ้ย ป้ามันก็สิชุกอยู่ว่าเข้าสิบเอ็ดนี่
มันส้มเลย ผักแห้งแล้วนะฮะผักแห้ง
แห้งแล้วดินด่าง คันนาเขาเบิ่งแน่ คันนาซำนี่ยังอันนั้น ปู จักตู้ไปจักหยังเลยเปิดป้านี่ ตั้งไว้เลย เกี่ยวข้าวมันจังบ่เมื่อย
เรียนไปเข้าได้ห้องน้ำเฮานะ
ห้องน้ำ ขึ้นรวม เกี่ยวนี่โตป่ะนี่ค่ะเกี่ยวลงมาตอนบ่ายพ่อแม่พี่น้อง
ขอให้ไอ้เมียนทงเงี้ยวข่อย นี่ยันไม่เท่าไม่เรียกนะเนี่ย
นา นาในดองเพิ่น
น่าลองบ่
น้องนะ
น้องน้อง
เออแบบเฮากันซ้ำนี่ แบบว่าหน้าเฮาไปสินะ
เออ
น้องดอง
น้องห้องน้อง มันน่าลองแท้
อย่าแล้วมันเป็นเกียร์บอง ไปเที่ยวคอยช่วงนี้แล้วอยู่แดงใช่แม่มั้ง กันว่าแม่เขาอาบน้ำ เออบ่ได้ไปได้ป่ะ อาป้าน้ำชาวนางเลยสิไปแล้วก่อนว่ามื้อนี้ ไปบ่ได้ไปโลดอ่ะ
แล้วมันก็จะไปบ่มัน
มื้อนี้แล้วเพิ่นว่าสิเอาไปให้แกได้คนหรือบ่
เออ
ยานบ่ได้คนนี่แหล้ว
ไข่แน่ค่ะ
แล้วแล้วของที่ว่านั่นก็พาเอาไปเด้อค่ะ
เพราะว่าจุ่มนึงก็บ่ร้อยเอาไปเนาะ
ยัดไปเพียงมันไม่ร้อยและนี่
เออ ของให้ของ
แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แล้วเรียบร้อย
แล้วเรียบร้อยมานี่
สำเร็จสำเร็จเสร็จสิ้นเลย
<laughs> มา มา มาเมื่อนั้นเกี่ยวข้าวหวานบอกมาเมื่อนี้เกี่ยวข้าวดำแล้วอีกเรียบร้อยไปมือเดียวมือเดียวพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก็
นาเจนางเพิ่น <laughs>
ไว้ไหม
เฮ็ดไทย
เออ
ทีมงาน ทีมงานมือเดียว
โอ้ ยังยังอยู่ช่องให้อยู่ถึงพุ่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็
ว่านี่ก็แล้วแหละ
สามโมง
เทื่อเดียวบ่ไปหลายเทื่อ
สามโมง
มันสัมห้อย
<laughs>
เทื่อเดียวพอ
มันสัมห้อยวะ
ไปเอามือเดียวมือเดียวเนาะทงใดก็ไปมือเดียวมือเดียว
มันสัมห้อยอยู่ไหน
ยังสองให้เนี่ย
ยังสองให้อยู่ถึงพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแป๊บเดียวจะหน่อยก็แล้วสองให้
ถ้าสอง อ๋อเทือเดียว
เออแป๊บเดียว
<laughs>
ง่าย
ขอไปเทียเดียวบ่
ยังไม่แม่เลย
บอกพอจักสองสามสี่
อืม นี่เพิ่นก็จนเบิดแบตพูตั้งเม่นทะเลเบิด
จะเบิ่งแบบนี้นะ
แบตเพิ่นเบิด <laughs> บ่ได้เปิดเลยบาดนี้
หมอลำก็จะนอนรับเลย
แล้วแล้วบ่ เรือสุดท้าย คือสิแล้วดุแท้กับว่าสนางหักคือยังเกี่ยวอยู่บ่
ก็ไอ้นั่น
<laughs> เอาบ่ได้ก็สิแล้วแล้วว่าบ่คือยังเกี่ยวอยู่สนางบ่บ่ <laughs> สุดท้ายอีหลีบ่บาทนี่สุดท้าย สุดท้ายท้ายชุดบาทนี่ แล้วอีหลีบาทนี่ <laughs> แล้ว แล้วบ่ตัวบ่บาทนี่ <laughs> เมื่อกี้นี่มีแต่ว่าสิแล้วยังเกี่ยวอีกอยู่บัดว่า อืมเกี่ยวข้าวยามแรงๆแดดส่อง สาวสาวไห้เนาะ สาวสี่บ่สาวสี่ไห้พ่อแม่พี่น้อง ให้นาสาวสี่ไห้มือหนึ่ง ข้าวเพิ่นก็งามอยู่เด้อ นางก็ว่าข้าวงามอยู่ โอ้ โอ้ขายเม็ดข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ได้ งามอยู่
มันตึงเนาะ
อืม ตึงคักอะไร
อืม
ปลาน้ำขอด
ไม่ใช่ป่าน้ำคอนเดี๋ยวนี้
เจ๊ฮัลละ
เอานะแม่ พ่อแม่พี่น้องชะนางกับมื้อนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องชะนางก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วเพราะว่าชะนางก็ไปเกี่ยวข้าวแบบมัน นั่นชะนางก็บ่ค่อยถ่ายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ชะนางก็เลยได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่า ว่าชะนางไปทางใดมาทางใดก็มาเกี่ยวข้าวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง นางก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกแล้วกำลังเลิกเมื่อพ่อแม่พี่น้องพากันเมื่อเหนื่อยใหญ่เหนื่อยใหญ่เงินค้ำกะเอาเรียบร้อย เอาสั้นคลิปนี้ชะนางกิสิภาพพ่อใหญ่จะดีแม่ใหญ่จะดีทุกๆท่านเนาะเพราะว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนางกับภาคกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชาวนางให้ชาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ชาวนางกับสิขอจบไว้จำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางสิไปทางใดมาทางใดชาวนางก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าพ่อแม่พี่น้องตัวใดชาวนางเว้าผิดชาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ชะนางกสิขอลาไปแล้วกราบสบายดี บ๊ายบาย